เรียนผู้บัญชาการทหารบกที่เคารพ คณะทำงานด้านกำลังพลขอสรุปผลการปฏิบัติงานที่สำคัญ โดยมีหัวข้อในการบรรยายสรุปจำนวน 3 เรื่อง รายละเอียดตามจอภาพ การพัฒนากิจการอทบ คณะทำงานได้ขับเคลื่อนร่วมกับบอร์ดคอทบ และหน่วยงานจากภายนอกที่มีความเชี่ยวชาญมาช่วยสนับสนุน โดยนำผลการศึกษาในประเด็นที่ผู้บัญชาการทหารบกได้ให้ความเห็นชอบมาจัดทำแผนงาน โดยกำหนดเป้าหมายไว้ 2 ประการ ประการแรก ปรับกิจการอทบ ไปสู่สถาบันการเงิน และเป็นที่ปรึกษาทางการเงินที่มีคุณภาพ ประการที่ 2 ทำให้กำลังพลและครอบครัวมีคุณภาพชีวิตทางการเงินที่ดีและยั่งยืน การพัฒนากิจการอทบ ที่ได้ดำเนินการไปแล้ว ปรับโครงสร้างนโยบายทางการเงินให้มีความเหมาะสมกับสภาพเศรษฐกิจและการดำเนินการของกิจการ แต่ยังคงเป็นสวัสดิการที่ดี โดยปรับอัตราดอกเบี้ยลดลง โดยอัตราดอกเบี้ยเงินฝากยังคงสูงกว่าสถาบันการเงินภายนอกถึง 3 เท่า และอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ต่ำกว่าภายนอกถึง 23% ปรับการออมเงินฝากให้เพิ่มขึ้นจากอัตราที่กำหนดไว้เดิม โดยเมื่อรวมกับการฝากสมทบไม่เกิน 1,500 บาท เมื่อใช้นโยบายนี้ครบ 1 ปี จะมีการพิจารณาทบทวนระบบอัตราดอกเบี้ย และระบบเงินฝากที่เหมาะสมอีกครั้งหนึ่ง การดำเนินงานที่เกี่ยวข้องกับสินเชื่อที่พักอาศัย ได้ประสานงานธนาคารกรุงไทย ให้พิจารณาปรับปรุงเงื่อนไขตามบันทึกความร่วมมือ MOU ฉบับที่ 2 ให้จูงใจมากยิ่งขึ้น ขณะนี้อยู่ระหว่างการพิจารณา ประสานความร่วมมือกับสถาบันการเงินที่มี MOU จัดเงื่อนไขเป็นพิเศษให้กับกำลังพลของกองทัพบกเช่น อัตราดอกเบี้ยถูกกว่าบุคคลทั่วไป และขณะนี้กิจการอทบ อยู่ระหว่างศึกษาการพิจารณาแนวทางที่มีมาตรฐาน โดยมีผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆจากภายนอกมาร่วมเป็นคณะกรรมการในการพิจารณาและตกลงใจ อยู่ในระหว่างการจัดทำรายละเอียดเพื่อขออนุมัติกองทัพบกต่อไป ยกระดับการบริการสู่ที่ปรึกษาทางการเงิน โดยจัดตั้งคลินิกการเงินขึ้น เพื่อดำเนินการในเรื่องที่สำคัญ 4 ประการ รายละเอียดตามจอภาพ การอบรมความรู้ทางการเงินเพื่อสร้างภูมิคุ้มกัน โดยขณะนี้กรมยุทธศึกษาทหารบกได้จัดทำหลักสูตรด้านการเงิน ชุดวิชาการเงินส่วนบุคคลพื้นฐานเรียบร้อยแล้ว โดยจะนำไปบรรจุในการศึกษาของสถาบันศึกษาต่างๆของกองทัพบกต่อไป นอกจากนี้กิจการอทบ ได้ร่วมมือกับสถาบันการเงินที่มี MOU กับกองทัพบก และตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ในการส่งเสริมความรู้ทางการเงิน ร่วมกัน ได้นำสื่อความรู้ทางการเงินจากคลังความรู้กลางไปใช้ในการอบรมในที่ตั้ง รวมทั้งให้ความรู้ผ่านแพลตฟอร์มของหน่วยงานต่างๆเรียบร้อยแล้ว การสร้างที่ปรึกษาทางการเงิน เพื่อเตรียมบุคลากรให้กับหน่วยต้นสังกัด เพื่อทำหน้าที่ให้คำปรึกษาแนะนำร่วมกับคณะกรรมการของหน่วยที่จัดตั้งขึ้น เป็นคลินิกการเงิน ที่ผ่านมากรมยุทธศึกษาทหารบกได้ร่วมกับธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน จัดสัมมนาเชิงปฏิบัติการ วิชาการเงินส่วนบุคคล ณ ศูนย์ฝึกอบรมของธนาคารกรุงไทยเขาใหญ่ และได้นำไปขยายผลให้กับกำลังพลของหน่วยตนเองในห้วงที่ผ่านมาอีกด้วย สำหรับแผนงานที่จะดำเนินการต่อไป กิจการอทบ.ได้จัดทำแผนการฝึกอบรมความรู้ทางการเงิน ให้กับกลุ่มเป้าหมายเพิ่มเติมจำนวน 6 กลุ่ม รายละเอียดตามจอภาพ สรุปผลการดำเนินงานของคลินิกแก้หนี้ที่สำคัญ ปรับลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ลงเหลือร้อยละ 5.2 พักชำระหนี้เงินกู้ทุกประเภทต่อเนื่อง 10 เดือน เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนด้านการเงินให้กับกำลังพลและครอบครัวในห้วงสถานการณ์โรคระบาด สามารถช่วยเหลือกำลังพลที่ขอเข้าร่วมโครงการได้ 9,876 นาย จัดโครงการสินเชื่อเพื่อการบริหารหนี้ส่วนบุคคล โดยการกู้ยืมเงินจากกิจการอทบ.ไปชำระหนี้สถาบันการเงินอื่นๆ โดยให้ความเร่งด่วนกับกำลังพลที่อยู่ในกลุ่มสีแดงที่รับเงินเดือนไม่ถึง 1 ใน 3 ขณะนี้มีกำลังพลขอยื่นความประสงค์แล้ว 1,515 นาย ได้มีการพิจารณาไปแล้ว 2 ครั้ง จำนวน 84 นาย ผ่านการพิจารณาจำนวน 54 นาย เป็นเงิน 69 ล้าน1แสนบาทถ้วน โดยมีการพิจารณาครั้งที่ 3 ในต้นเดือนกันยายนนี้ ในการช่วยเหลือได้จัดความเร่งด่วนให้กับกำลังพลที่อยู่ในกลุ่มวิกฤตทางการเงิน คือกลุ่มที่ถูกศาลพิพากษา ถูกพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาด และอยู่ระหว่างถูกฟ้องล้มละลาย ซึ่งมีจำนวน 322 รายเป็นลำดับแรก ซึ่งผู้บัญชาการทหารบกมีความห่วงใยในกำลังพลกลุ่มนี้ ทั้งตัวผู้กู้และผู้ค้ำประกัน ที่อาจได้รับผลกระทบจากการดำเนินคดีตามกฎหมาย โดยให้ประสานกับสถาบันการเงินที่มี MOU กับทั้งกองทัพบกทั้ง 3 แห่ง การพิจารณายอดปิดคดี มี 2 สถาบันที่พิจารณาเรียบร้อยแล้ว คือธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน ชำระเฉพาะเงินต้นคงค้าง โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายอื่นๆ ธนาคารทหารไทยธนชาตจำกัดมหาชน ลดเงินต้นคงค้างร้อยละ 20-50 และยกเว้นคิดดอกเบี้ยค้างชำระ โดยเมื่อรวมแล้วไม่เกินร้อยละ 50 ของยอดหนี้คงค้าง สำหรับธนาคารออมสิน อยู่ในระหว่างการพิจารณาที่เสนอขอให้ชำระยอดคงค้างที่เหลือหลังจากนำเงินต้นและดอกเบี้ยที่ชำระไปแล้วมาหักออกและคิดค่าดำเนินการไม่เกินร้อยละ 5 ของยอดที่ต้องชำระ สถาบันการเงินทั้ง 3 แห่ง ยินดีจัดตั้งผู้ประสานงานหลัก Point of Contact ร่วมกับกรมสวัสดิการทหารบก เพื่อให้การประสานงานใกล้ชิด รวดเร็ว และเป็นมาตรฐานเดียวกัน ขอระงับการนำอสังหาริมทรัพย์ที่ทางธนาคารจะนำไปขายทอดตลาดไว้ชั่วคราว โดยขอนำกลับมาทบทวนการปรับโครงสร้างหนี้ตามเงื่อนไขที่ได้หารือไว้ มาตรการดังกล่าวจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการพิจารณาช่วยเหลือที่กิจการอทบ.กำลังดำเนินการอยู่ การส่งเสริมให้กำลังพลและครอบครัวมีรายได้เพิ่มจากอาชีพเสริม โดยร่วมกับกรมกำลังพลทหารบกจัดทำ One Point Lesson บทเรียนความรู้ 1 ประเด็น เรื่องกำลังพลของหน่วยที่ประสบความสำเร็จในการประกอบอาชีพเสริม เพื่อรวบรวมข้อมูล วางไว้บนแพลตฟอร์มของส่วนราชการต่างๆ ทำให้กำลังพลสามารถเข้าถึงแหล่งเรียนรู้การประกอบอาชีพได้ง่าย ซึ่งกิจการอทบ.มีแผนพิจารณาสนับสนุนสินเชื่อเพื่อการลงทุนอัตราดอกเบี้ยต่ำ เพื่อเป็นการส่งเสริมการเพิ่มรายได้ โดยทำงานร่วมกับหน่วยต้นสังกัดในโอกาสต่อไป การพัฒนาระเบียบหลักเกณฑ์และแนวทางปฏิบัติที่สำคัญมีดังนี้ ไม่อนุมัติให้กำลังพลที่บรรจุเข้ารับราชการในปีแรกกู้เงินได้ ขยายวงเงินสินเชื่อเงินกู้บำบัดทุกข์เพิ่มขึ้น เพื่อให้สอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจ ขยายวงเงินสินเชื่อเงินกู้บำบัดทุกข์ผู้ประสบภัยธรรมชาติ และได้รับความเดือดร้อนจากโรคระบาด โดยกำหนดอัตราดอกเบี้ยเพียง3% เท่านั้น อนุมัติแนวทางจำหน่ายหนี้ค้างนาน ตามกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ที่เกี่ยวข้องออกเป็น2ส่วน ประกอบด้วย ปลดหนี้ให้กำลังพลที่ได้รับการชำระหนี้เงินกู้ พร้อมดอกเบี้ยมาเกินวงเงินให้กู้ ซึ่งได้ดำเนินการไปแล้ว และการแปลงหนี้ใหม่ โดยการเปลี่ยนตัวเจ้าหนี้ ซึ่งอยู่ระหว่างดำเนินการ ติดตามเสนอแนะการพัฒนาระบบสารสนเทศกิจการอทบ.ที่ได้ทำร่วมกับธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน ตามความร่วมมือ MOU ฉบับที่ 3 เพื่อเสริมสมรรถนะด้าน Communication และ Information และตอบโจทย์ในการเสริมประสิทธิภาพ ความทันสมัยของกิจการอทบ.ซึ่งขณะนี้ได้พัฒนาเสร็จเรียบร้อยแล้ว และมีแผนในการฝึกอบรมความรู้แก่เจ้าหน้าที่ให้มีความพร้อม และจะเปิดใช้งานในเดือนตุลาคมนี้ สรุปผลการปฏิบัติงานการส่งเสริมคุณภาพชีวิตด้านที่พักอาศัย โดยได้มอบให้คณะทำงานสำรวจความเร่งด่วนในการปรับปรุงซ่อมแซมที่พักอาศัยกำลังพลชั้นผู้น้อยในพื้นที่ส่วนกลาง คณะทำงานได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยพิจารณากำหนดปัจจัยที่สำคัญในการจัดลำดับความเร่งด่วน และนำเสนอให้กองทัพบกพิจารณาความเร่งด่วนเป็นประเภทเรือนแถว 11 หลัง และประเภทแฟลต 27 หลัง ตลอดจนได้นำบทเรียนในการสำรวจไปให้คำแนะนำแก่ผู้บังคับหน่วยในการตรวจเยี่ยมสายงานด้านกำลังพลในพื้นที่ต่างๆอีกด้วยการส่งเสริมคุณภาพชีวิตด้านสุขภาพ จากรายงานผลการตรวจสุขภาพประจำปี ทราบว่ากำลังพลบางส่วนยังไม่เข้ารับการตรวจสุขภาพประจำปี ซึ่งเป็นมาตรการที่สำคัญในการดูแลสุขภาพของกำลังพล และเมื่อมีอาการเจ็บป่วย อาจส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของกำลังพลและครอบครัว รวมถึงประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานของต้นสังกัด คณะทำงานได้ร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ขับเคลื่อน กระตุ้นให้กำลังพลและต้นสังกัด เห็นความสำคัญของการตรวจสุขภาพประจำปี โดยกำหนดเป้าหมายให้กำลังพลเข้ารับการตรวจทุกนาย และเมื่อทราบผลการตรวจแล้วจะเข้ารับคำปรึกษาทางการแพทย์ตามที่ได้รับคำแนะนำ ซึ่งขณะนี้กรมแพทย์ทหารบกได้จัดทำแพลตฟอร์ม เพื่อให้โรงพยาบาลค่ายทหารบกทั้ง 37 แห่งได้นำไปใช้เป็นเครื่องมือ เชื่อมการดูแลให้คำปรึกษาด้านสุขภาพเบื้องต้น เพื่อเป็นการยกระดับมาตรฐานในการให้บริการที่รวดเร็วและเข้าถึงเพื่อประโยชน์สูงสุดในการส่งเสริมคุณภาพชีวิตด้านสุขภาพแก่กำลังพลและครอบครัว การส่งเสริมคุณภาพชีวิตด้านการเรียนรู้ ภายใต้ยุทธศาสตร์ศูนย์การศึกษากองทัพบก สู่ความเป็นเลิศแห่งองค์การการเรียนรู้ โดยคณะทำงานขับเคลื่อน ผ่านศูนย์การศึกษากองทัพบก ที่ได้รับอนุมัติจัดตั้งแล้ว 23 ค่ายทหาร และในปีนี้มีค่ายทหารในพื้นที่กองทัพภาคต่างๆ ขออนุมัติจัดตั้งเพิ่มเติมอีก 5 ค่ายทหาร ซึ่งอยู่ระหว่างการพิจารณาอนุมัติจัดตั้งจากกองทัพบกซึ่งศูนย์การศึกษากองทัพบกเป็นศูนย์กลางสำคัญในการถ่ายทอดองค์ความรู้ในมิติต่างๆให้แก่คนในชุมชน และได้เพิ่มสมรรถนะของศูนย์การศึกษากองทัพบกสู่ความเป็นเลิศแห่งองค์การการเรียนรู้ โดยเน้นไปที่การจัดการความรู้ให้มีการบูรณาการอย่างมีรูปธรรม ภายใต้กลยุทธ์ Learn Link Share Model มาขับเคลื่อน เพื่อสร้างเป็นชุมชนนักปฏิบัติและบูรณาการความรู้ร่วมกันหลายภาคส่วน ซึ่งจะเป็นการสร้างความแข็งแกร่งด้านองค์ความรู้ให้แก่ชุมชนและกำลังพลอย่างยั่งยืน การส่งเสริมคุณภาพชีวิตในการดูแลเด็กเล็กก่อนวัยเรียน โดยขับเคลื่อนผ่านศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่อยู่ในการดูแลของกองทัพบก โดยมีการดำเนินการที่สำคัญคือ ร่วมกับสมาคมแม่บ้านทหารบก และส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ขอรับสนับสนุนความช่วยเหลือด้านการศึกษาจากภาครัฐ โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณให้กับศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ในห้วงการตรวจเยี่ยมหน่วย ได้ให้คำแนะนำในเรื่องรูปแบบการบริหารจัดการ ร่วมกับองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น และเตรียมความพร้อมของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ตามพระราชบัญญัติมาตรฐานสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยแห่งชาติ อันเป็นการสร้างรากฐานการเติบโตของบุคลากรที่มีคุณภาพให้ประเทศชาติในอนาคต กิจกรรมสร้างการรับรู้ในงานที่คณะทำงานได้ดำเนินการที่เกี่ยวกับการส่งเสริมคุณภาพชีวิตในด้านต่างๆ โดยได้ไปบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องสิทธิและสวัสดิการ ตามนโยบายสำคัญที่กองทัพบกกำหนด และให้คำแนะนำในการส่งเสริมคุณภาพชีวิตแก่กำลังพลและครอบครัว ให้กับหน่วยงานต่างๆในกองทัพบกจำนวน 4 ครั้ง และจัดทำบทความที่เกี่ยวข้องกับงานที่ดำเนินการลงในข่าวทหารบกจำนวน 3 ฉบับ เพื่อเป็นการเสริมสร้างการสื่อสารการรับรู้และเพิ่มความเข้าใจให้กับกำลังพลเพิ่มขึ้น เป็นการสร้างความแข็งแกร่งในการขับเคลื่อนนโยบายต่างๆของกองทัพบก และสร้างการตระหนักถึงนโยบายต่างๆ ภายใต้การสื่อสารที่มีกลยุทธ์ ผลจากการที่คณะทำงานได้ร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง และหน่วยงานภายนอกที่มาสนับสนุนร่วมมือกันขับเคลื่อน ส่งผลให้กำลังพลและครอบครัวมีคุณภาพชีวิตในด้านต่างๆที่ดีมากยิ่งขึ้น เป็นไปตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกที่กำหนดให้ปีพุทธศักราช 2564 ถึง 2566 เป็น 3 ปีแห่งการมุ่งเน้นเรื่องการดูแลสิทธิของข้าราชการชั้นผู้น้อย คณะทำงานด้านกำลังพลขอจบการบรรยายสรุปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ